สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ทุเรียนเด็ด ดูเรี่ยนศาสตร์ ช่องที่จะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริงเรื่องทุเรียน วันนี้เราจะพามาดูทุเรียนในช่วงอายุผลประมาณ หกสิบ วันครับ ตอนนี้ผลเริ่มใหญ่หนามเริ่มแน่นเปลือกยังเขียวเข้มนี่คือช่วงสำคัญมากสำหรับคนที่กำลังขยายผล สังเกตหน่อยครับหนามเริ่มตั้งและถี่แน่นแบบนี้ แสดงว่าผลกำลังได้รับอาหารดีเราเลยช่วยพยุงไว้ด้วยเชือกเพื่อป้องกันกิ่งหักผลหล่นเสียหาย แนะนำเลยนะครับ ถ้าต้นยังอายุน้อยควรคัดผลคัดให้เหลือเฉพาะปลายกิ่งจะได้ผลใหญ่เนื้อดีน้ำหนักถึงไม่โทรมต้น ช่วงนี้เน้นโพแทสเซียมกับแคลเซียม โบรอนจะช่วยเรื่องขยายผลเนื้อแน่น และลดปัญหาผลแตกก่อนเก็บเกี่ยว อย่าลืมนะครับช่วง หกสิบ วันเป็นช่วงชี้ชะตาคุณภาพผลถ้าดูแลดีทุเรียนจะเด็ดสมชื่อแน่นอน กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องทุเรียนเด็ด ดูเรี่ยนอศาสตร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้ากับความรู้เด็ดๆที่คนรักทุเรียนห้ามพลาดครับ สวัสดีครับ